ราม่าแล้วแรงด้วย
โห ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ใช่ครับ
ถึงขนาดที่แบบขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะคุณผู้ชมคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือคุณมดดำเนี่ยนะคะเขาเล่าข่าว MV ของลิซ่าในรายการที่ตัวเองเป็นพิธีกรเนี่ยแล้วก็ชื่นชมน้องเหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันติดอยู่ที่ประโยคหนึ่งนะคะบอกว่านี่คงเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งในประเทศไทยและถือเป็นความภูมิใจของคนไทยเราไม่เคยเห็นซูเปอร์สตาร์ของไทยไปไกลขนาดนี้ตอนนั้นเรามีนิชคุณแต่ก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ตอนนั้นเรามีแบมแบมแต่ก็ไม่ได้ขนาดนี้อันนี้มันคือระดับโลกแล้วจริงๆมันเกิดขึ้นกับประเทศเราแล้วจริง
อ๋อ
สรุปรวมความเอาสั้นๆคุณผู้ชมคือไปพาดพิงนิดนึง
ใช
ค่ะ
ค่ล้ายๆ
เดี๋ยวไม่มีเทปมดดำเทปอื่นเหรอ
นานๆเราจะได้ไปที่ทำไมอ่ะ
อ่า อ่า
ทำไมพี่บุ๋มมีอะไรป่ะฮะ
ก็ฉันนั่งอยู่ข้างล่างหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่อันนี้แม่อยู่ด้วย
ก็เขาอินเสิร์ตเขาอินเสิร์ตมดดำ
มดดำทำรายการแทบทุกวันมีตั้งหลายเทปทำไมต้องเอาเทปนี้
เออ อันนี้นานมากแล้วนะ
เราไม่ค่อยได้ไปสตูดิโอเนี้ยเรา
เอาไปวันที่ผมไปนั่นนะ
นานๆไปที ก็เอ้า
เออ
ก็ไปจริงๆตั้งแต่มีแฉมาพูดตรงๆก็ไปเทปพี่บุ๋มวันเดียวแล้วก็คุณปรินาทำไมฮะมีอะไรฮะ
ไม่ ไม่ส่องมาทางแม่หน่อยเลยอ่ะเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวบอกที่พูดถึงมดดำเนี่ยผ่านฉันเนี่ย
ไม่ใช่
เทปอื่นตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอาเทปที่มดดำพูดถึงแบมแบมล่ะ
ก็ไม่ได้ไปไง
อ่ะ
ก็ไปเอา
ก็เทปไปที่เราไปแฉเนี่ยคือวันที่พี่
ไม่รู้
เนี่ยค่ะ
บุ๋มไปกับปรินาคือถ้าพี่ไม่ทักเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้ว
<laughs>
พี่มันเรื่องมันจบไปแล้ว
มัน ว่าจะไม่ทักแต่มันก็ไม่ได้นะแม่เนอะ
ก็มันไม่ได้ว่ามันเป็นเทปที่ฉันไปออกรายก
ก็คือรายกา
เออ
าร
รเขาสื่อเพราะฉะนั้นเรื่องพี่บุ๋มกับปรินาเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มี
มาละ
ก็ไม่มีไง
เปลี่ยนคลิปให้แล้วเปลี่ยนหนีมาทาง
อ่ะ
เปลี่ยนละ
น้องแบมแบมแล้ว
คือเอาอย่างนี้ พอหลังจากที่พูดไปค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับของนิชคุณแล้วก็น้องแบมแบมเนี่ยนะคะโอ้โห แน่นอนรวมถึงแฟนคลับของลิซ่าด้วยแสดงความไม่พอใจอย่างมากค่ะทำไมต้องเปรียบเทียบหลายคนมองว่าเราสามารถชื่นชมอีกคนได้โดยไม่ต้องเปรียบเทียบคนอื่นก็ได้
ค่ะ อืม
แล้วในความจริง3คนนี้เขาก็รู้จักกันแล้วก็สนิทกันเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเป็นราวไปถึงแฟนอินเตอร์เลยนะ
อืม โอ้โห
เขาแย้งเลยนะบอกว่าแบมแบมคือดังมากนะแล้วก็น้องก็เก่งแล้วก็มีความพยายามมากด้วยนะ
พี่แต่แบมแบมกับนิชคุณก็ระดับโลกนะจริงๆแล้วอะ
ระดับโลก
คือส่วนตัวเนี่ยปัญหามีอยู่นิดเดียวเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ถ้าจะวิเคราะห์เนี่ยนะ คำว่าไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย มีประเด็น
อ๋อ
ถ้าบอกว่าแบมแบมกับนิชคุณอันนี้ด้วยความรู้จักมักจีกับมดดำด้วยนะ
อืม ค่ะ
คือถ้าบอกว่าถ้าอดีตเราเคยมีใครโกอินเตอร์บ้าง
โอ้เยอะ
น่าจะจบ
จบ
ค่ะ
แต่พอมันมีไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยแต่เราว่าสไตล์การจัดรายการของแต่ละคนเนี่ยมันก็แล้วแต่เหมือนกันเจตนาเชื่ออยู่ลึกๆว่าคงไม่ได้มีเจตนาเกินกว่าอะไรแบบที่จะไปเปรียบเทียบนะ
คือแอลว่าจริงๆน้องทั้งนิชคุณแล้วก็แบมแบมดังมากๆนะพี่แต่ยุคมันอาจจะแบบว่ามาเปรียบเทียบกันไม่ได้อะ พี่จำได้ไหมคือตอนนั้นแอร์จำได้อย่าง 2PM อ่ะตอนนั้นอะมาเมืองไทยโอ้โห
โอ้โหสนามบินแตก
2PM
ใช
2PM นี่บอกเลย
่
โอ้โห
นะคือถ้าเล่าแล้วก็ยาวนะอย่าง 2PM เนี่ยไปเนี่ยเป็นรายการแรกแล้วพี่เนี่ยนะไปบุกถึงค่าย
ยาว
2PM ไปดูนิชคุณซ้อม
อืม
ขอโทษขอคุยทับนิดหนึ่ง
เห็นไหมขิงขิง
ยังไงแม่
ขิงกันนิดหนึ่ง
เออ
คือดิฉันได้เจอนิชคุณก่อนที่จะบินไปเกาหลีค่ะ
ตั้งแต่ก่อนไปเก็บตัว
เออ
ตั้งแต่ก่อนไปเก็บตัวแล้วเขาบอกว่าผมตื่นเต้นมากคือไปดูคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วน้องอยู่ในนี้แล้วมีคนแนะนำว่านี่น้องเขาได้เซ็นสัญญาจะไปเกาหลีอย่างนี้เลยบอกเฮ้ยไปแล้วต้องสู้นะ
เลยใช่ไหมแม่ อืม
ไปแล้วต้องแบบมันอาจจะคิดถึงบ้านนะหรืออะไรนะแต่หนูต้องสู้นะเพราะเราภูมิใจอะที่มีคนไทยได้ไปอย่างนั้นน่ะ
อืม อ่า
แล้วแบบได้เจอก่อนที่เขาจะได้ไปตรงนู้นแล้วจากนั้นเขาก็ดังอย่างนี้เลย
เชื่อ แล้วตอนไปที่ไปเนี่ยนะบอกเลยว่าพี่ไปกับทริปของ NineEntertain เขาเนี่ยคือไปเนี่ย คือคนเกาหลีที่นู้นเหมือนให้จินตนาการอดีตเนี่ยเหมือนเรามีคนไปเฝ้านักร้องที่ RS
อืมอืม
อ่า
อยู่หน้าตึก
อืม
อ่า
อืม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 
อารมณ์
อ่าอ่า
อืมอืม
นั้นเลย
อ่าอ่า
คือ JYP เนี่ยก็จะมีแฟนคลับไปรออยู่ที่
อืม
ค่ะค่ะ
หน้าค่าย JYP เขา
อ่าอ่า
ใช่ใช่
แล้วอยู่ดีๆก็มีกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งซึ่งในนั้นมีพี่ด้วยอยู่ดีๆอ่ะฉันเดินเข้าตึกไปใน
<laughs>
เออ
JYP
เออ
เออ
แฟนคลับที่รออยู่นึกถึงตึก RS แล้วกันแฟน
เออเออเออ
เออเออเออ
คลับที่รอ จุ้มดมจุ้มจริงจุ้มปวก
ทำไมทำไม
ทำไม
ทำไม
คนนี้คุย
คนนี้
ถึงเดิน
ได้อ่ะ
พวกนี้
เออเออ
เออ
มันเป็นใครแล้วมันเดินเข้าในตึกอะ
เออเออทำไมเดินเข้าไปเลยเออ
อารมณ์นั้นจริง แล้วถามว่าไปดูเบื้องหลังการซ้อมเนี่ยเอาเป็นว่าทุกศิลปินก็แล้วกันเวลาโกอินเตอร์พี่บุ๋มคือเขาหนัก
หนักนะ หนักหน่วง
ใช่ทุ่มเทม
จริง
หนักหน่วง
ากๆ พี่ล่าสุดที่แอร์ไปเกาหลีเมื่อประมาณ2
มาก
ปีที่แล้วนะตอนที่เรายังไปกันได้อยู่พี่ใช่ไหมหนูบังเอิญเจอนิชคุณในร้านคาเฟ่
อืม
เป็นไง
เขาก็ปลอมตัวมาแล้วนะ
อืม
เหรอ
เขาปลอมตัวมาแล้วหนูไปกับพี่ชายอนันทวีไปกับพี่ป๊อปไปกับมาตูมอ่ะ
อืม
แล้วก็เฮ้ยนิชคุณ
แต่ขอต้องเฮ้ยอีกทีได้ไหม
เห็นเขา นี่คุณเฮ้ย นี่คุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาก็เหมือนมองแต่เขาไม่รู้ว่าเราเอ๊ะคนไทยหรือคนเกาหลีหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบอยากถ่ายรูปจังเลยอยากถ่ายรูปจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหมนิชคุณเดินออกจากร้านไปแล้วนะ สักพักเราก็อุ้ยเขาคงแบบไม่กล้าขอเกรงใจเขาเขาแบบเวลาส่วนตัวสักพักเขาเดินกลับมาโทษนะครับคนไทยใช่ไหมครับ
อืม
เห็นเมื่อสักครู่แบบพูดผมไม่แน่ใจแบบเหมือนอยากถ่ายรูปหรือเปล่าเขาหยุดให้ถ่ายอ่ะพี่เต
โอ้โหกรี๊ดนะ
นกรี๊ด แล้วคือแอร์มั่นใจว่าปัจจุบันเขาก็ยังฮอตมากๆอยู่อ่ะ
โอ้โหเอางี้ถ้าบินได้ ถ้ามีคอนเสิร์ต
อืม
สนามบินแตกเหมือนเดิมค่ะลูก
ใช
จริงๆจริงๆ
่
เคยถ่ายแล้วอย่างแบมแบมมาอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โหก็เซเว่น
จำวันแบมแบมไปเกณฑ์ทหารได้ไหม
จำได้ สุวรรณภูมิอ่ะอย่างตอนนั้นสุวรรณภูมินั่งกันตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างในอ่ะ
อืม ใช
มาถึงรถ่อะ
โอ้ยขนลุก
มาถึงรถที่รับอะ
ใช่ใช
จริง
ที่สุดแล้วฮะ
่
อืม
มดดำออกมาขอโทษในอินสตาแกรมของตัวเองฮะบอกว่ามดดำต้องขอโทษน้องคุณแบมแบมและแฟนๆทุกคนสำหรับสิ่งที่มดดำได้พูดในรายการแฉนิชคุณและแบมแบมถือเป็นศิลปินที่เป็นความภูมิใจของคนไทยและสร้างชื่อเสียงที่ดีให้เมืองไทยมาโดยตลอด
ค่ะ
อืม
ซึ่งส่วนตัวมดดำชื่นชมความสามารถของน้องทั้งสองเป็นอย่างยิ่งมดดำไม่ได้เคยมีเจตนาที่ไม่ดีกับน้องทั้งสองคนแต่อาจคิดไม่ดีพอก่อนพูดทำให้เกิดความเข้าใจผิดและกระทบต่อน้องทั้งสอง มดดำขอน้อมรับคำวิจารณ์จากแฟนๆและจำคำติทั้งหมดมาปรับปรุงแก้ไขการทำงานพิธีกรให้เหมาะสมยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไป
นี
อืม
คือ่เรื่องนี้ต้องรีบออกมาขอโทษนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องออกมาขอโทษซึ่ง
ถูกต้อง
หลายคนน่าจะเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
นะ
นะคะคือแต่สิ่งที่ทำให้แฟนคลับเขาออกมาบอกว่ารู้สึกเจ็บปวดเข้าไปอีกเพราะว่าอะไรน้องแบมแบมออกมาโพสต์อะไรบางอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
คือน้องแบมแบมรู้เรื่องนี้นะคะแล้วก็โพสต์ใน Twitter ค่ะเขียนไปว่าไม่เป็นไรครับบางทีหลายๆคนอาจจะไม่รับรู้ถึงความพยายามของผม แต่มีทุกคนคอยรับรู้และเข้าใจผมก็มีความสุขแล้วครับ
โอ้โฮ
เท่านั้นแหละปึ้งยาว
แล้วยังมีการตอบคอมเมนต์อีกนะบอกคนเราเนอะดูแต่ภายนอกต้องเข้าใจละคืออันเนี้ย
ค่ะ อืม
คือแบมแบมก็มีสิทธิ์แสดงความเห็นหลัง
ใช่
ค่ะ
จาก ได้มีการกระแสวิพากษ์วิจารณ์ คือพอแบมแบมออกมาพูดอย่างเงี้ยแฟนคลับ เอาพูดตรงตะเตือนไตนิดนึง
โอ๊ย
ใช่เขารู้สึกว่าแบบเนี่ยดูสิน้องเจ็บปวดนะ
คือ อุ๊ย เจ็บ เจ็บเจ็บ
อะไรอย่างเงี้ย
และเจ็บไปถึงคุณแม่ของน้องแบมแบมค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะ
ค่ะ
โอ้โห
ว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยโพสต์รูปคู่กับน้องใน IG แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าความจริงก็รับได้นะแต่ก็แหละหัวอกคนเป็นแม่โอ้
ค่ะ
ทวิตเตอร์เดือดจริงๆทวิตเตอร์เดือดนะฮะ
ใช่ค่ะ พี่มดแต่ว่าพี่มดดำเองเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาขอโทษอีกครั้งในรายการสดเขาด้วยพอเห็นแบบต่าง
เห็นจะเตรียม
เตรียมจะออกมา
น่าจะสัปดาห์หน้านี่แหละ
ๆอา
นะเพราะเสาร์อาทิตย์มันติดเสาร์อาทิตย์อยู่นะคุณผู้ชมนะฮะก็
ค่ะ
เอาจริงแต่พี่มดดำอาจจะแบบ เร็วอะพี่เนาะอาจจะไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วแหละพี่มดดำอะแต่เร็วเวลา
จริง
คือรายการแฉเนี่ยจะเป็นรายการที่เขาจะเขียนเป็นหัวข้อข่าว
พูดเร็ว ค่ะ
บูลเล็ต
bullet เป็นเขียนอย่างเงี้ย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 หน้ากล้องอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วจากนั้นมดดำก็จะพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆนอกเรื่องบ้างในเรื่องบ้างแล้วแต่
ค่ะ อืมๆ อืม
เป็นอย่างนี้ไปดังนั้นไม่ได้มีสคริปต์ที่จะต้องมานั่งเขียนบอกว่าต้องพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแต่ในหัวเขาจะไหลไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆหลายคนประสบความสำเร็จจากการโกอินเตอร์ในประวัติศาสตร์ ของไทยศิลปินวงการบันเทิงไทยเนี่ยมีเยอะนะ
อุ๊ยมีนะ
เยอะ
มีเยอะหลายคน
พี่นึกถึงใคร
บอยตรีชฎาฉันนึกถึงด้วย
คือถ้ายุคแรก
ไม่ธรรมดานะ
ที่ผมนึกถึงแล้วผมอยู่ร่วมเหตุการณ์กับเขาเนี่ย
พี่ทาทา
จะมีโตศักดิ์สิทธิ์กับทาทายัง
พี่โต ใช่หนูนึกถึงพี่ทาทา
หนู บุ๋มนึกถึงจาพนม
อา พี่โทนี่จา
แล้วก็ล่าสุดไมค์พิรัต
อา
ที่ได้แสดงหนังฮอลลีวูดกับเขาด้วยจริงๆมีหลายคน
ใช่บี้ไง
จริง
มี ใช่
น้องบี้กุ๊บกิ๊บอะ
น้องบี้ด้วย
ทาทายังตอนนั้นเนี่ยเป็นระบบโกอินเตอร์ของระบบค่ายเนี่ยซึ่งนักข่าวตอนนั้นต้องปรับตัวนะตอนสัมภาษณ์เนี่ยแม้จะสัมภาษณ์ในประเทศไทยก็ตามพอเขาอยู่เป็นระบบค่ายอินเตอร์ปุ๊บเนี่ยปกตินักข่าวไทยเนี่ยเวลาสัมภาษณ์จะต้องรวมกันสัมภาษณ์ใหม่เฮ้ยเรานัดไปที่ตึกค่าย
ค่ะ
international ของเขาซึ่งมีสาขาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขานัดเป็นคิวนะ
ค่ะ
ช่อง 3 9 โมง
อืม
ช่อง
อ
ว้าว
7 10 โมงช่อง 9
า อินเตอร์เนาะ
อินเตอร์
11 โมงเราก็ไปเราก็นึกถึงเราก็เจอกันข้างล่างในเพื่อนนักข่าวเฮ้ยเอาทำไมเขาเรียกกันขึ้นไปทีละช่องทีละช่องแล้วกล้องเนี่ยบางทีต้องเป็นกล้องของเขาคุณเตรียมแค่สมัยก่อนเป็นเทปคุณเตรียมแค่เทปไปเขายัดใส่กล้องปุ๊บ
ค่ะ อืม
record เพราะอะไรเขาบอกว่าถ้าเป็นระบบอินเตอร์เนี่ยเฟรมต้องได้แบบนี้แสงต้องได้แบบนี้คุณเตรียมเทปเปล่ามา
อาๆใช่ ใช
ต่อนนั้นนักข่าวก็แบบ เฮ้ย รู้สึกถึงความอินเตอร์ที่แบบเต็มเต็มขนลุก
ขนลุกดีเนาะ เออ
จริงพี่บุ๋มเราถือเทปไปอ่ะ
เป๊ะ
เออ
ค่ะ
หรือบางค่ายที่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขามีเทปให้
อืม
คุณอยากถามอะไรคำถามคุณแต่ production เขาอย่างนี้ก็มี